หน้าดูเซต สวัสดีครับ เป้ครับ Reaction วันนี้เป็น Official Trailer หนึ่ง นะครับ เออเขาเขาบอกตัวเลขมาด้วยว่า เออ Trailer หนึ่ง กับเรื่อง SHAZAM Fury of the Gods เฮ้ย ชาแซม ภาค สอง นะครับ เออ จาก DC หนึ่ง สอง สาม go
I'm an idiot.
โอ้เพลง
I don't deserve these powers, if I'm being honest.
Eminem
Like, what am I even contributing? Ow. There's already a superhero with a red suit with a lightning bolt on it.
อ๋อ มีการพูดถึง Flash Aquaman
Aquaman is literally huge and he's so scary.
เท่อย่างนั้นเท่อย่าง
And Batman is so cool.
นี้ Batman
And I'm just me.
แต่กูเนี่ยกรังสุดละแหมโชว์หน่อย ว่าอยู่ในจักรวาล universe เดียวกัน เดี๋ยว คนไม่รู้
I feel like a fraud. It doesn't matter. Um, anyway, a wizard gave me superpowers.
อ่ะแล้วก็มีเล่า เรื่องนะ recap recap
And then everybody got superpowers. Where's everyone going?
To fight crime?
The Goonies เสื้อยืด
Now everyone's kind of like doing their own thing, and I'm the only one trying to keep it together.
นี่ครบทีม
You understand I'm a pediatrician.
<laughs> แอนนาเบล <laughs> ตุ๊กตาแอนนาเบล มาปรึกษากับหมอ
Listen to me. The fate of the world depends on it.
เด็กแทนที่จะไปปรึกษากับจิตแพทย์
The daughters of Atlas are coming for you.
ลูซี่ลิว
Children stole the power of all the gods.
นี่แปลงร่าง
Very personal,
เฮ้ย
really.
นี่ที่เล่น Fast Furious เปล่าวะ
Look, I might not have as much experience as you because I'm not super old like you,
<laughs> ปาก
but I've seen all of the Fast and Furious movies, eh?
นั่นไง มีเซล
It's all about
ตระกูลหนังด้วย เราต้องทุกอย่างต้องเกี่ยวกับครอบครัวเหมือนภาพยนตร์ Fast and Furious อ๋อ เอาเพลงมาตัดต่อเก๋ๆ His name is
Your world will not survive this.
Shazam
I don't know how we fight power.
ไอคนนี้น่ารักดีเว้ย โอ้โห เฮ้ย ซี จี สวยว่ะ เฮ้ยวี
You think I know how to fix this kid, but I really don't.
เอฟ เอ็กซ์ แม่งใช้ได้ เว้ย เฮ้ย นักแสดงท่านนี้เล่น เอ็ม ซี ยู ด้วยนะ เออ ภาคหนึ่งนะมั้ง เออเออเออ
Give it a chance. Now go fight for your family.
นี่
Go fight for the world.
ไปสู้เพื่อครอบครัว ปกป้องโลก โอ้โห ม้า ยูนิคอร์นดำแม่งโคตรเท่ เฮ้ย มังกรสวยว่ะ
<laughs> I just threw a truck at a dragon. I love my life.
<laughs> เอ้ย ปีนี้นะ เออ สิ้นปีนี้ อ่ะ เปิดไฟก่อน เดี๋ยวเมาส์กันต่อ อ่า ก็โอเคนะ พอได้สไตล์หนังเนี่ย vibe มวลบรรยากาศของหนังคล้ายๆภาคหนึ่งนะ เออเออเออภาคแรกนี่ผมได้ดูนะครับ ได้ดู ก็ประมาณหนึ่งนะ อารมณ์แบบ มันเหมือนหนังเด็กนะ <laughs> ถ้าพูดกันตรงๆนะ แบบหนังแบบวัยรุ่นตอนต้นๆ เด็กแบบเด็กโตนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบตลกตลกหน่อย ผสม comedy อ่ะ ขอเช็คนักแสดงผู้กำกับหน่อย เออ ใช่จริงๆนะครับ นักแสดงผู้หญิงนะ เออ ที่อายุเยอะๆนิดนึงเนี่ย เฮเลน มิเรนนะครับ เออ ที่ผมแซวว่ามาจากแฟรนไชส์ Fast and Furious เนี่ย ใช่ และก็กล้าๆเนอะ <laughs> กล้าๆเล่นมุกนะครับ ยิงมุก ว่าแหมแบบชาแซมนะก็คุยกับเฮเลนมิเรนนะว่าแบบว่า ผมอาจจะไม่อายุเยอะเท่าคุณ แต่ผมดูหนังแฟรนไชส์ Fast and Furious เนี่ย ครบทุกภาคนะเว้ย ทุกอย่างเนี่ย มันต้องเกี่ยวกับเน้นความสำคัญเนี่ยให้กับครอบครัวนะครับ Family ถูกต้องนะครับ แล้วก็แบบกล้าๆเอามุกนี้มาเล่นกับนักแสดงที่เล่นเรื่องนั้น แล้วมาแสดงเรื่องนี้ได้ด้วย โอ้โห แม่งมุกแม่งโคตร meta สุดๆกันไปเลย แล้วก็ลูซี่ลิวนะครับ เออ ท่านนี้ผมชอบมากเลยจาก Kill Bill โอ้โห เฟี้ยวเลย แล้วก็จาก Charlie's Angel นะ ยุคเก่านะครับ ยุคแรกๆเลย เออ ชอบชอบ เออ แล้วก็นักแสดงท่านนี้นะครับ ผิวสีเนี่ย ใช่ใช่จีมอนฮุนซูเออ ที่เล่น เอ็ม ซี ยู เนี่ยสองเรื่องเลยเล่น Guardians of the Galaxy เนี่ยด้วย แล้วก็เล่น Captain Marvel เนี่ยด้วย แล้วก็แสดงในชาแซมภาคหนึ่งนะเออ ภาคแรกที่เป็นพ่อมดวิเซอร์เนี่ย ที่มอบพลังให้กับชาแซมเนี่ย นี่แหละ เออ กลับมาแสดง อ๋อ แล้วก็ผู้กำกับนะครับ ท่านเดิม โอเค เดวิด เอฟ แซนเบิร์ก กำกับภาคแรกเนี่ย ด้วยตอนปี สองพันสิบเก้า นะเออ แล้วก็มากำกับภาคสองนะครับ Fury of the Gods ความแบบโกรธ ความแบบรุนแรงของเหล่าเทพทั้งหลาย ผู้กำกับดูประวัติมาก็เหมือนแบบมือใหม่ พอสมควรนะ ส่วนใหญ่เนี่ยกำกับเป็นหนังสั้นนะครับ เออ และช่วงที่มากำกับหนังใหญ่ ภาพยนตร์ใหญ่เนี่ยเป็นแบบหนังแบบ horror นะ Lights Out เรื่องนี้เนี่ยเหมือนผมไม่ได้ดูนะ เออ เพราะผมไม่ค่อยชอบดูหนังแนวนี้สักเท่าไหร่ และก็จริงๆด้วยเป็นผู้กำกับ Annabelle นะครับ Creation ปี สองพันสิบเจ็ด มีหน้าเมื่อกี้นะ ในห้องของคุณหมอเด็กเนี่ยถึงมี Easter Egg ตุ๊กตา Annabelle เนี่ยนั่งอยู่ด้วย อ๋อ เพราะว่าเป็นหนังที่ผู้กำกับท่านนี้เนี่ยเคยกำกับนี่เองโอเค ซี จี วี เอฟ เอ็กซ์ ก็สวยงามดีนะเออใช้ได้เลยเหมือนภาคแรกนะครับเรื่อง Quality เนี่ยระดับแบบ DC นะมันก็ต้องแบบทำแบบเน้นๆกันหน่อยแล้วก็ตอนหัวเทรลเลอร์เนี่ยกลัวเราเนี่ยจะไม่รู้มาแม่ <laughs> อยู่จักรวาลเดียวกันกับ The Flash กับ Aquaman กับ Batman เวอร์ชัน Ben Affleck ก็ต้องแบบพูดถึงเนี่ยนิดนึงอ่ะโอเค อ่ะให้คะแนนความ hype กันหน่อยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแบบเทรลเลอร์และคะแนนความคึกคักนะครับอยากดูภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนหลังจากที่เสพเทรลเลอร์ตัวนี้ไปแล้วเรื่องนี้นะครับคะแนนเต็มสิบผมจัดให้เลยที่หกคะแนน เพราะว่าภาคแรกเนี่ยก็ไม่ค่อยโดนเออสักเท่าไหร่นะครับเฉยๆก็ดูได้เพลินๆเออโอเคไม่ได้แย่นะครับไม่ได้ถึงกับว่าแบบแย่ดูได้สนุกสนุกเพลินๆแต่ว่าส่วนตัวนะผมเฉยๆกับภาคหนึ่งแล้วพอมาดูเทรลเลอร์ของภาคสองเนี่ย vibe นะครับมวลบรรยากาศของหนังเนี่ยก็คล้ายๆกับภาคแรกก็ไม่ได้แบบอลังการอะไรมากมายเนี่ยสักเท่าไหร่เนอะอยากดูในอนาคตนะครับอยากดูแบบชาแซมปะทะกับแบล็กแอดัมเออ <laughs> อะไรอย่างนั้นเนี่ยมากกว่านะอ่ะโอเคแต่เขามีให้ดูก็น่าจะดูนะครับสิ้นปีนี้นะช่วงแบบคริสต์มาสของปีนี้นะครับโอเคท้ายคลิปนะครับโปรโมทช่องเราบ้างตอนนี้ในช่องเราเปิดรับสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับ Membership ใครที่สนใจช่วยเหลือช่องอยาก support ช่องอยากส่งกำลังให้ช่องอยากเป็นกำลังให้ช่องเนี่ยสมัครสมาชิกได้เลยลิงก์ในการสมัครเดี๋ยวผมวางไว้ให้ใน description รายละเอียดของคลิปนี้และก็ในคอมเมนต์ปักหมุดของทุกคลิปและเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับสมาชิกที่สมัครเข้ามาแล้วผมจะมีการผลิตคลิป Exclusive คลิปเฉพาะสมาชิกเท่านั้น Members Only ซึ่งตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการทำแล้วและในอนาคตเนี่ยจะมีการผลิตเพิ่มเติมอย่างแน่นอน และที่พลาดไม่ได้ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามไว้ช่องเราเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณมากมากมากขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่แวะเวียนมาคุยกันนะครับขอบคุณมากมากมากแล้วก็รบกวนฝากไปกด follow page Facebook เป้บัม link อยู่ใน description ของทุกคลิปหรือใครที่เพิ่งบังเอิญมาเจอกันคลิปนี้คลิปแรกเลยอาจจะถูกใจกันอาจจะถูกชะตากันแต่ยังลังเลที่จะกดติดตามไว้ช่องเราเนี่ยไม่ต้องลังเลเลยครับทุกคนอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ได้แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับสวัสดีครับชาแซมภาคสอง